สวัสดีค่ะหมอไก่ พ.พาทินีนะคะ หลังจากวันดี 11 เดือน 11 ผ่านไป ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีจะมีข่าวดีมีเรื่องดีเรื่องไหนเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์รวยเงินรวยทองหลังจากวันที่ 11 เดือน 11 มี 4 ราศีด้วยกันค่ะ ได้แก่ชาวราศีเมษพฤษภพิจิก และกันค่ะ ดวงชะตาของทั้ง 4 ราศีนี้นะคะ เรียกว่าโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินค่ะ หลังจากวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านไปเนี่ยเรียกว่าดวงการเงินของคุณจะดีมากขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาหรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณต้องกระเป๋าเงินรั่วค่ะ เรื่องที่ทำให้คุณต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะลดลงไปค่ะ แถมจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เรียกว่าในช่วงจังหวะนี้ค่ะ เป็นช่วงจังหวะแห่งการโกยเงินโกยทองโดยแท้เลยนะคะถ้าสมมติว่ามีโอกาสมาอยู่ตรงหน้าค่ะ และคุณพยายามไขว่คว้าแล้วก็ขยันอย่างเต็มที่คำว่าเศรษฐีก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ แต่ต้องขอกาดอกจันไว้ที่ชาวราศีกันนะคะดวงชะตาของคุณค่ะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ แต่อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าราศีอื่นนิดนึงนะคะ กลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์ได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองหลังจากวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านไป มี 5 ราศีด้วยกันค่ะ ได้แก่ชาวราศีเมถุน กรกฎธนู กุม และมังกรค่ะ ทั้ง 5 ราศีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงการงานค่ะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหลังจากวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านไปนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ทั้ง 5 ราศีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นราศีที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีกุมนะคะ เรียกว่าเหนื่อยที่สุดในบรรดา 5 ราศีนี้เลยค่ะ แต่หลังจากวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านไปนะคะ ดวงการงานของคุณค่ะ จะเริ่มพลิกฟื้นนะคะ หลังจากที่นิ่งๆมานานค่ะ ในตอนนี้นะคะก็จะเริ่มมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาเยือนแล้วค่ะ หากทั้ง 5 ราศีอยากจะไปเสนองานสมัครงานติดต่องานใดๆนะคะ หลังจากวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านไปขอให้คุณลุยเต็มที่ได้เลยค่ะ รับรองว่ามีข่าวดีมาเยือนอย่างแน่นอนเลยค่ะกลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์ได้พบกับความสมหวังหลังจากวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านไป แต่ต้องสู้ต้องลุยก่อนนะคะ มี 3 ราศีด้วยกันค่ะ ได้แก่ชาวราศีตุล สิงห์ และมีนค่ะ ดวงชะตาของทั้ง 3 ราศีนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จความสมหวังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดๆนั้นนะคะ คุณต้องสู้ต้องเหนื่อยต้องลุยก่อนค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีมีนนะคะ อย่าเรียกว่าสู้เลยค่ะ ต้องเรียกว่าบู๊ล้างผลาญเลยนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ดวงมีเกณฑ์ต้องเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ พูดโดยรวมเลยนะคะ ดวงชะตาของทั้ง 3 ราศีค่ะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่แค่ต้องเหนื่อยต้องสู้ก่อนนะคะ ดวงชะตาของคุณค่ะจะไปหวังพึ่งพาใครไม่ได้เลย ต้องหวังพึ่งพา2มือนะคะ แล้วก็ลำแข้งของคุณค่ะ ถึงจะประสบความสำเร็จสมหวังค่ะ หลังจากวันที่ 11 เดือน 11 คุณจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าคุณจะได้รับความสำเร็จและความสมหวังเป็นการตอบแทนอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนราศีอะไรนะคะ หมอไก่ก็ขอแนะนำให้คุณหมั่นไหว้พระทำบุญสวดมนต์บ่อยๆค่ะ เพื่อเป็นการเสริมบารมีทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง 32